สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Wuhan Open 2023 รอบคัดเลือก วันที่ 4 กันยายน 2566 ณ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เงินรางวัลแชมป์ 140,000 ปอนด์ รองแชมป์ 63,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ผลการแข่งขันรอบคัดเลือกวันที่ 4 กันยายน 2566 มาร์คจอยเอาชนะวิกเตอร์ซากีต5-1 เฟรม มาร์คจอยส์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับมาร์คอัลเลน เดนเนเวลส์เอาชนะแมทธิวสตีเฟน5-1 เฟรม เดนเนเวลส์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับสจวตบิงแฮม เจมี่คลาร์กเอาชนะโมฮัมเหม็ดอิบราฮิม5-0 เฟรม เจมี่คลาร์กผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาลีคาร์เตอร์กับผู้เล่นไวลด์คาร์ด หลิวเห่าเทียนเอาชนะมูฮัมเหม็ดอาซิฟ5-2 เฟรม หลิวเห่าเทียนผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับคริสเวกคิน รอดรอเออร์เอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน5-4 เฟรม รอดรอเออร์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับเซลกัวตง จัดทรัมป์เอาชนะลูคัสเคเกอร์5-1 เฟรม จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับโอลิเวอร์ไลส์ แจ็คโจนเอาชนะมอสตาฟาดักแฮม5-2 เฟรม แจ็คโจนผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างซีเจฮุยกับผู้เล่นไวลด์คาร์ด แกรมดอตเอาชนะจูเลียนเล็กเลิร์ด5-3 เฟรม แกรมดอตผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับหมูปากน้ำ Noppon Saengkham สตีเฟนแม็กควายเอาชนะควิดคิวเฮ้าส์มนัสวินเพชรมาลัยกุล5-2 เฟรม สตีเฟนแม็กควายผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับโจโอคอนเนอร์ เซียวโกตงเอาชนะอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์5-0 เฟรม เซียวโกตงผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับรอดรอเออร์ เบนเมอร์เทนเอาชนะชอนเมอร์ฟี่5-2 เฟรม เบนเมอร์เทนผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับโดมินิกเดล โดมินิกเดลเอาชนะรีเบคก้าเคนนา5-0 เฟรม โดมินิกเดลผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับเบนเมอร์เทนส์ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม ไอรอนฮิลส์ ในนัดที่เอาชนะโจเพอร์รี่5-0 เฟรม รอบ 128 คน ไฮไลท์สรุปการแข่งขันรายการ Wuhan Open 2023 ของนักสนุกเกอร์ชาวไทย เริ่มจากหมูปากน้ำ Noppon Saengkham เอาชนะแอนดิวฮิกกินสัน 5-2 เฟรม หมูปากน้ำผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับแกรมดอท F1 Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะทอชวนลอง 5-2 เฟรม F1 ผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับแมทธิวเซล หมูปากน้ำกับ F1 ได้เข้าไปเล่นต่อในรอบ 64 คนที่อู่ฮั่นประเทศจีน รับเงินรางวัลแล้วคนละ 4,500 ปอนด์หรือประมาณ 189,000 บาท คริสเวกกินเอาชนะน้องมิ้งสระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย 5-2 เฟรม น้องมิ้งสระบุรีตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล สตีเฟนแม็กควายเอาชนะควิดคิวเฮ้าส์มนัสวินเพชรมาลัยกุล 5-2 เฟรม ควิดคิวเฮ้าส์ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ใบพัดศรีราชาพบโจอยู่หลง รอแข่งที่สนามจริงอู่ฮั่นยิมเนเซียมประเทศจีน วันที่ 9 ตุลาคม 2566 ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาใบพัดศรีราชาแข่ง 2 นัด แพ้ 2 ครั้ง โจอยู่หลงแข่ง 10 นัด ชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 ครั้ง เทียบชั้นฟอร์มการแทงแล้วโจอยู่หลงมีสถิติที่ดีกว่า โดยเฉพาะนัดนี้เป็นการเล่นเปิดรายการในจีนเหมือนเล่นในบ้านของโจอยู่หลง แต่ด้วยหน้าตาของใบพัดศรีราชากองเชียร์ชาวจีนอาจจะถูกใจเป็นพิเศษ อาจจะมีเสียงเชียร์ให้สู้เต็มที่ แต่เชื่อว่ายังไงแล้วกุมารจีนเอาตัวรอดได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ